สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดส้มหมูหรือแหนมหมูเนาะจ้า ยายแดงก็ได้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หมูสับแล้วก็หนังหมูต้มสุกหั่นไว้แล้วเนาะจ้า กระเทียมตำพอหยาบๆเนาะค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกเนาะจ้า มีเกียแล้วก็มีผงชูรสเนาะจ้า ค่ะ เราก็มาลงมือเฮ็ดส้มหมูเราเลยเนาะจ้า ค่ะ ยายแดงก็สิใส่หนังหมูเนาะค่ะ หมูสับเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่เกียเนาะค่ะ ยายแดงสิใส่จักสองช้อนก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็กะๆเอาเนาะจ้ะ ผงชูรสเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวนี่ก็สิเฮ็ดให้ส้มหมูเรามันส้มง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็ล้างมือสะอาดแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงขอใส่มือคลุกเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่มือคั้นเนาะจ้ะ มันจั่งสิเข้าเครื่องกันดีเนาะจ้ะ ใส่ทุกอย่างแล้วยายแดงก็สิคั้นให้มันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็คั้นมาได้ 20 นาทีแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่กระเทียมเนาะค่ะ เริ่มหอมแล้วจ้ะพี่น้อง หอมกระเทียมแล้วเนาะค่ะ ใส่หนังหมูกับกระเทียมหลายๆเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็ใส่กระเทียมแล้วก็คั่นมาอีก10 นาทีนะจ๊ะพี่น้อง ซิมเบิ่งรสชาติแล้วก็พอดีแล้วเนาะจ้ะยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว ยายแดงก็สิปั้นเป็นก้อนประมาณนี้เนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็ปั้นเป็นก้อนได้15ก้อนเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแดงก็สิห่อด้วยใบตองกล้วยเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่ใบตองน้อยๆห่องนำเนาะจ้ะ อุ๊ย ส้มหมูของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า 24 ชั่วโมงก็กินได้เลยเนาะค่ะ อยากให้ส้มหลายก็เอาไว้จัก 2 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ส้มหมูแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ